ลูกสาวแห่งชาติคว้ารางวัลระดับโลกอีกแล้วนะครับ กับน้องจีโน่ อาฒยา ฐิติกุล ต้องเรียกว่าเป็นนักกอล์ฟมือวางอันดับหนึ่งของโลกใช้คำนี้เลยนะ คือพอ ranking ก็เป็นที่หนึ่ง แล้วยิ่งชนะแมตช์นี้อีกก็ยิ่งครองความเป็นที่หนึ่งไปอีกนะครับ ขอข้ามสายบันเทิงมาสายกีฬาบ้างนะครับครับล่าสุดนะครับน้องจีโน่ไปคว้าแชมป์กับบูอิก แอล พี จี เอ เซี่ยงไฮ้ สองพันยี่สิบห้า นะครับ บอกเลยว่าใครที่ดูแมตช์นี้สยามนั่งดูกับพ่อ พ่อลุ้นมากลุ้นบ้านแตกมาก คือลุ้นแบบดีใจมากๆนะครับเพราะว่าคือจริงๆชนะครั้งนี้ไม่ได้ง่ายนะทุกคน เพราะว่าคะแนนเท่ากันคือแบบน้องก็ต้องตีวนสองสามรอบอะแล้วคราวเนี้ยคือหลุมที่เข้าแบบทุกคนดีใจมากๆ แล้วแน่นอนครับว่าแมตช์นี้เองนะทำให้จีโน่คว้าเงินรางวัลไปแบบหลักสิบล้านเลยนะทุกคน และคราวนี้ครับไปดูข้อมูลมานะฮะสี่ปีที่จีโน่ชนะจนแบบเป็น ranking อันดับหนึ่งของโลกได้เนี่ยน้องคว้ารางวัลหลักร้อยล้านบาทไปแล้วทุกคน แต่แน่นอนครับความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร และน้องจีโน่เองก็เป็นลูกสาวแห่งชาติที่แบบทุกคนรักมากๆ เป็นนักกอล์ฟที่คุณพ่อผมชอบมากๆนะฮะก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ให้กับจีโน่นะคือแบบต้องคอยดูและคอยติดตามต่อไปเลยนะครับเพราะว่าจริงๆนักกอล์ฟระดับโลกของเรามีหลายคนมากๆเลยนะและนี่คือหนึ่งในนักกอล์ฟที่หลายๆคนรักและต้องบอกว่าเป็นลูกสาวแห่งชาติของไทยหลายๆคนครับ Congratulations ครับจีโน่